สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำข้อต่อไซริงค์นะคะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับกดแบ่งน้ำหอมออกจากขวดน้ำหอมที่คอขวดล็อกไว้นะคะ ตัวนี้จะช่วยให้เรากดน้ำหอมได้ไวขึ้นนะคะ ประหยัดเวลาได้เยอะเลยค่ะ ทางร้านเราจำหน่ายอยู่ 3 แบบนะคะ ตัวแรกจะเป็นแบบดั้งเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกใส แล้วก็จะมีจุกยางด้านในนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเดิมที่ร้านมีขายอยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวที่2นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ทางร้านเพิ่งนำเข้ามาจำหน่ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกใสธรรมดาจะไม่มีจุกยางด้านในนะคะ แล้วก็ส่วนตัวที่3นะคะ จะเป็นพลาสติกใสสีชมพูค่ะ ตัวนี้ก็จะไม่มีจุกยางด้านในเหมือนกันค่ะ ค่ะ มาสาธิตตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็น ขวดน้ำหอมที่เขาล็อกคอขวดไว้นะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นน้ำหอมแท้เราก็ดูดได้นะคะ วิธีการใช้ก็คือเอา ฝั่งที่กว้างอะค่ะ เอาเสียบใส่กับปลายไซริงค์ได้เลย แล้วก็กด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 ตาม ในภาพนี้เลยค่ะ ตามในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ตามได้ปริมาณที่เราต้องการ แล้วก็เอามาใส่ขวดที่เราเตรียมไว้ ค่อยๆกดนะคะ ถ้ากดแรงก็จะหกแบบนี้นะ <laughs> ค่ะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเทสเป็น ข้อต่อเป็นตัวสีชมพูนะคะ ก็วิธีการใช้ก็เสียบเข้าไปตรงๆกับปลายไซริงค์ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็วิธีการก็เหมือนกันกับตัวเมื่อกี้เลยค่ะ ก็ เสียบเข้ากับ ไอ้คอสเปรย์นะคะ เราก็กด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 ได้เลย ปริมาณน้ำหอมมันก็จะขึ้นมา อย่างนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลย วิธีการใช้เหมือนกันนะคะ เหมือนกันทุกตัวเลยค่ะ ง่ายๆ ค่ะ มันก็จะดีกว่าที่เราจะ กดแบบจากหัวโดยตรงเนาะ มันก็เป็นสเปรย์ ถ้าคนแบบ กดไม่เก่งอย่างเงี้ย มันก็อาจจะหกได้ ละอองกระจาย มันก็เสียดายอะเนาะ โอเค ตัวนี้จะเป็นน้ำหอมมิดไนท์นะคะ ก็จะเทสเป็นตัวดั้งเดิมที่ร้านมีขายนะคะ จะเป็น พลาสติกใสแล้วก็มีจุกยางด้านในนะคะ ความจริงตัวเนี้ยได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ แต่ว่าไหนๆก็ได้ทำแล้วก็ทำให้มันครบทุกแบบไปเลย ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไซริงขนาด 20 มิลจะกดยากนิดนึงนะคะ ค่ะ เวลาเราประกอบอะตัวนี้จะเป็นแบบไซริงแบบหัวเกลียวเนาะ เราก็แค่ เอาเสียบตรงปลายเราก็หมุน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 เข้าไป ตัวนี้ก็จะแน่นดี ดีกว่าแบบพวกเสียบ ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเกลียวมันก็จะหลุดได้ยากเหมือนกัน ค่ะ ก็วิธีการก็เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าไซริง 20 มิลมันก็จะค่อนข้างที่จะ ไม่สะดวกเหมือน 10 มิล 5 มิลอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าสามารถคลิกดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ